I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time.
สวัสดีทุกคนด้วยกันนะครับผมก็คลิปนี้พบกับผมในการไลฟ์นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเนาะนะครับผมขอเปลี่ยน intro หน่อยนะการเอาไหนดีครับผมเอาอันเก่าหรือเอาอันใหม่ดีนะครับ อนิเมะอ่ะ <laughs> อันนี้ไม่คือที่จริงผมจะเอาไปทำ intro ช่อง2ก็เดี๋ยวเอาไปทำช่อง2แล้วกันอันนี้ก็ดู intro อันเก่าไปก่อนนะครับโอเค ในวันนี้นะครับผมเราก็จะเข้าไปในโซนสไตล์แล้วก็จะไปเกณฑ์คนกันนะครับ ในการแบบ แต่งชุดกุนตีนกุนตีนไปหน่อยเดี๋ยวแต่งตัวเป็นกากเป็นไก่ไปก่อนนะครับ จะแบบไปเกณฑ์คนดูแล้วเราจะลองไปจีบคนดูนะครับผมว่า จะมีคนมาเป็นแฟนเราหรือเปล่า ไปดูกันเลยเดี๋ยวตัดไปตอนที่อยู่ในโซนสไตล์กันเลยละกันนะครับผม อ่ะไป let's go โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ก็รีวิวจากสูงเดี๋ยวผมจะไปเก็บคันในครบแล้วจะมารีวิวทีเดียวเลยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ก็ไก่ผม <laughs> แต่ว่าเขาจะรู้ไหมว่าผมใช้อะไร มากันดีกว่านะครับจุกรู ชิกระเทย ปองปองกูชิเกคีมาเอเมเนนาโนปองปอง สวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับมีคนอยาก ฮัลโหลฮัลโหลครับ ปองปอง แต่งตัวจนแล้วก็ไม่มีใครมาเลยอ่ะ โอ้ไม่ไหวเลยอ่ะให้ดอกไม้คนดูก็ได้ อ่ะคนดูเอาดอกไม้ผมไปครับเอาดอกไม้ผมไปอ่ะเอาบัลลังก์ผมไปด้วย อ่ะเตะลังกาผมไปเลยเอาหัวใจผมไปด้วยอ่ะ เอาถ้าให้ดอกไม้ผมไปเอาเงินไปเลยครับผมแจก แจกเองนะเองพออ่ะทุกคนมาถ่ายรูปกันดีกว่า มาถ่ายรูปถ่ายรูปมาถ่ายรูป โอเค <laughs> เหมือนเหงาอะครับ ใช่ผม เป็นไก่นี่หว่าผมเลยเหงาอะครับทุก คนครับมาเรา มาลองจีบคนนี้กันดูนะครับมา ดูกันง่า โอ้เขาหนี <laughs> เขาหนีผม แคลรี่ครับผมทุกคนเนี่ยแคลรี่คนนี้นะครับปึ๊บ คนนี้มา ปงปงกุชิเกชิมาเอ็มถามว่าผมเลิกกับแฟนหรือยังผมเลิกแล้วนะครับเขาบอกเลิกผมเลย ผมไม่ดีตัวเกิดแต่ว่าเฉยโอเคทุกคนมาให้ดอกไม้คนนี้กันเขาจะตอบกูไหม สวัสดีครับ ปองปองโคชิเกะ เห็นผมกลางแบบนี้แต่ผมไม่ได้กล้าและใครข้อความไหมฮะ เอ้ย ตอบผมก่อน ปองปองกูชิเกะชิมาเอมิเนนานุปองปองผมไม่ใช่สายเติมหรอกครับผมก็สายฟรีครับ ผมแค่สายฟรีเองจริงๆ แอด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 อ่ะ โอ้ยเราเพื่อนกูด้วย แต่เราพี่บอกเขาก่อนละกันนะครับผมว่าเราอัดคลิปอยู่นะฮะ อ้าวอ้าวอ้าวทุกคนเกิดอาการค้างครับ เฮ้ยหยุดฟังกูก่อน หยุดฟังกูก่อน ไอเวน เราพิมพ์ว่าอัดคลิปอยู่ละกันนะครับเพราะว่ากูอัดคลิปอยู่จริงๆมาดูกันว่าเขาจะเชื่อผมไหมนะครับแต่งตัวการแบบนี้มาอัดคลิป โอ้ยเขาเลยอย่างชอบเลยอ้าว ทุกคนแป้นพิมพ์เกิดอาการค้างครับ โอ้ย เบื่อ พิมพ์แล้ว อัดคลิป อยู่อัดคลิปอยู่อ่ะ อ้าวไอสัตว์นี้ด้วย อัดคลิปอยู่นะครับผมอัดคลิปอยู่นะครับ มาเดี๋ยวพิมพ์บอกใหม่ละกันเขาไม่น่าจะเห็นค่ะ อัด คลิป อยู่ เขาเชื่อเอาทุกคนลืมไม่เอกไอ้ห่าไม่ใช่ลืมสระอี อ่ะแล้วเราจะมา copy กันนั่นแหละ เลือกทั้งหมด แล้วก็จะมาคัดลอกเพราะขี้เกียจพิมพ์ใหม่นะครับจบปะมา มาขึ้นกันดีกว่าอ่ะ แต่ เขาไม่สนใจอ่ะ เนี่ย สนใจกูหน่อย อ่ะ อ้าว what the ตาม ปองปองอ่าน อ่านคลิปอยู่อ่านคลิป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 อยู่นะครับ มาดูกันนะครับผมว่าเขาจะสนใจเราหรือเปล่านะครับ แล้วก็อัดคลิปนะครับ ฮะเขาพิมพ์อะไรทุกคน ใครอ่านทันช่วยบอกกูที เดี๋ยวผมใส่ซอฟไว้ข้างล่างก็ได้ นะครับ ให้ใส่ไหม หรือไม่ให้ใส่ ไม่รู้เขาบอกให้ตามไปแล้วก็ตามไปแล้วกัน โอ้ยได้เป็นเพื่อนกับแคลรี่เฉย เอ้า หนีทำไมอ่ะ เราอัดคลิปอยู่นะ อัดคลิปอยู่ ตอบกู ตอบสิต่อยเวกเลย ต่อยเวก เราอัดคลิปอยู่ ดูกันว่าเขาจะเชื่อกูไหม คนอย่างมึงเนี่ยนะอัดคลิป <coughs> เขาจะด่ากูแล้วอัดคลิปอยู่เธอ แป๊บนึงนะคะทุกคน ฮะ ไหนอ่ะ ไปออกไปแล้ว ทุกคนเขาไม่ตอบ เขาสตันไปเลยไปนอน เขาสตันไปเลย เอา จบแล้ว จบแล้ว โอเคทุกคนเขาไม่เชื่อผมอะ อัดคลิปอยู่ เราอัดคลิปอยู่ <laughs> แล้วเราลองพิมพ์ว่าเราอัดคลิปแกล้งคนอยู่นะครับ อัด คลิป แกล้งคน อย เราอัดคลิปแกล้งคนอยู่ แล้วเธอบอกเราทำไม โอ้ยนอโอเคทุกคน เป็นไปได้ไม่สวยเท่าไหร่ อ้าวแม่งมีคนกดดูประวัติกูเลย โอเคครับผมทุกคนเอาหัวใจไปจุ้งจุ้ง ปองปองกูชิเกชิมาเพนาเวนาโนปองปอง ฮัลโหลครับ เราอัดคลิปอยู่ เราอัดคลิปอยู่ถามหน่อยถามหน่อย จุกรู ไปคู่เลย บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราพิมพ์ก่อน บาย ครับ อะฮีฮีกูบอกใครเนี่ย โอเคทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์ อะไร โอเคทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด โอ้โหไปปิดคลิปที่อื่นก็ได้วะ ไปเดี๋ยวปิดคลิปไปด้วยมุมสวยๆของโซฟสไตล์ใหม่ละกัน ที่จะไปปิดคลิปไกลไม่ใช่เลยนะ จะให้คลิปมันยาว10 นาที <laughs> แล้วก็ใส่ intro ไปเพิ่มอีก โอเคทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับไปนะครับผมUID อยู่ด้านล่างนะครับผมใครจะ add มาก็ add มาได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ่ายรูปก่อนจบ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind.